จะมีอะไรที่ดีกว่านี้
สนับสนุนโดย เทสโต้ฟิตมันฝรั่งแท้ หอมหวาน อร่อยเคลิ้ม love เลย น้ำดื่มคริสตัลจากเสริมสุข
นี่เดี๋ยวพี่เปิดให้ดู แบบนี้เลยไม่เยอะหรอกนิดเดียว สบายสบาย
ครับ
นี่พอดีคนเก่ามันทิ้งไว้แบบเนี้ยนะ พี่อยากได้แบบนี้เลยเนี่ยเอาตามนี้เลยนะเตอร์
ครับผม อ่า มัน กี่รูปอะครับพี่
เฮ้ยสบายอยู่แล้วอย่างเตอร์เนี่ย30 40รูปแค่นี้ชิวๆ เฮ้ยพี่มั่นใจในตัวเรานะเว้ย พี่ฝากด้วยแล้วกันนะพอดีพี่ติดธุระมีปัญหาอะไรโทรหาพี่ได้ตลอด24ชั่วโมง เดี๋ยวพี่ไปก่อนเอาจัดการเลยลุย
เราถ่ายติดแล้ว เอาไงดีอะ กลับกันเลยไหม
เดี๋ยว เตอร์เขามารับฟางอะค่ะ
ให้พี่อยู่รอเป็นเพื่อนปะ
ไม่เป็นไรค่ะ
โอเค งั้น เดี๋ยวพี่กลับก่อนนะ
เช้าแน่เตย
อะไรวะ
ออกมารอแฟนเหรอ
เปล่าค่ะ
น้ำเสียงเหมือนทะเลาะกันมาเลยเนาะ
ก็ไม่เชิงอะค่ะ คือ เขารู้ว่าฟางอยู่กับพี่เบียร์สองคนที่นี่ เขาไม่โอเคเขาก็เลยจะตามมา
เพราะเบียร์แท้ๆฟางเลยทะเลาะกับแฟนเลย
ฟางผิดเองละค่ะ ที่ไปบอกเขาว่าอยู่กับพี่เบียร์สองคนน่ะ เราก็บริสุทธิ์ใจ ไม่อยากโกหกเขา
พอละ ไม่ต้องพูดถึงชื่อนี้แล้วเหอะ โทรไปหาเขาดิ ถ้าเขาไม่เชื่อเดี๋ยวพี่คุยให้
ไม่ต้องแล้วล่ะค่ะ นี่โทรไปตั้งหลายรอบแล้วก็ ไม่รับสาย บอกว่ายุ่งไม่รู้ยุ่งอะไรนักหนา
ให้พี่รออยู่เป็นเพื่อนไหม
เขาไม่มารับแล้วล่ะค่ะ
อ้าว แล้วนี่จะกลับไงอะ
ก็ คงหาแท็กซี่เอาแถวนี้เอาค่ะ
กลับกับพี่ก็ได้นะ
ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ ฟางเกรงใจ
เกรงใจหรือว่าไม่อยากกลับกับพี่ แล้วนี่ตกลงพรุ่งนี้ต้องมาอีกเหรอ
ค่ะ คงขับรถมาตั้งแต่เช้าอะค่ะ
ไปไปกลับกลับเสียเวลาแย่เลย
ไม่เป็นไรอะค่ะ งานก็คืองาน
จริงๆพี่ก็ไม่อยากรับงานนี้เท่าไหร่หรอกนะถ้าบริษัทไม่มีปัญหา
ปัญหาอะไรอะคะ
เรื่องเงินอะ คือตั้งแต่เปิดบริษัทมา บริษัทเราก็ทำงานเสมอตัวมันตลอดนะ แต่ต้นปีที่ผ่านมารายได้เราเริ่มลดลง เริ่มเป็นตัวแดงขาดทุนแล้วอะ พี่ก็แอบคิดว่า ถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ไม่ถึงสิ้นปีเราได้ปิดบริษัทแน่ๆ แล้วเผอิญว่าเบียร์เขารู้เรื่องนี้ เขาก็เลยเอางานนี้มาให้บริษัทเราทำ ตอนแรกที่เบียร์เข้ามาพี่ก็ ไม่ได้คิดว่า พี่จะรู้สึกอะไรกับเขานะ แต่พออยู่ไปอยู่มา มันก็อดไม่ได้ที่จะเป็นแบบเนี้ย ทีนี้ภาพเก่าๆระหว่างพี่กับเขามันก็ ย้อนกลับมาหมดเลยอะ
โอ้ย เสร็จแล้ว3 ลูก เหลือ27 ลูก สบาย
นี่ค่ะพี่หนิม เห็นขับรถคนเดียวมาตั้งไกล กินแบบนี้ดีนะคะ ขำอะไรอะคะ
ไม่คิดว่าเราจะซื้อไอ้นี่ให้พี่น่ะ
ฟางก็ไม่คิดว่าพี่หนิมจะสูบบุหรี่เหมือนกันนะคะ แต่จริงๆแล้วเวลาเครียดๆเนี่ย กินแบบนี้ดีกว่านะคะ
หรอ
กินงี้ โอ้
นี่ปกติเรากินแบบนี้เหรอเนี่ย
คะ
ปกติกินแบบนี้เหรอ
พี่หนิมต้องตักขึ้นมาใช่ไหม แล้วสูดเข้าไปแรงๆมันจะอร่อยกว่าปกติมาก อร่อยมาก ลองดูค่ะลองดู
จริงปะเนี่ย
สูดเลย
ซูดอย่างเงี้ยเหรอ
สูดเลย โอ๊ย โอ๊ยพี่หนิม
ร้อน
เดี๋ยวไปซื้อน้ำให้ค่ะ
ไม่ต้องนิดหน่อย แต่อร่อยขึ้นเยอะเลยอ่ะ เมื่อก่อนพี่ก็เคยกินกับเบียร์เขาแบบนี้เหมือนกันนะ แต่ว่านานมากจนจำไม่ได้แล้วอะ ทุกครั้งที่เห็นเขาอะ ภาพเก่าๆระหว่างพี่กับเขามันก็ย้อนกลับมาเต็มไปหมดเลย พี่เคยคิดว่า พี่จะไม่รู้สึกอะไรกับเขาแล้วนะ แต่มันก็อดไม่ได้อะที่จะเป็นแบบเนี้ย พี่ขอโทษนะ ห้ามฟังไม่ให้พูดถึงแต่ว่าพี่ก็พูดอยู่ได้อะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฟางเข้าใจพี่หนิมดีเลยนะคะ ฟางกับเตอร์เนี่ยก็ทะเลาะกันบ่อยเหมือนกัน ดีไม่ดีเนี่ยทะเลาะกันมากกว่ารักกันซะอีก
เฮ้ย เอาจริงๆก็ไม่มีผู้ชายคนไหนจะเข้าใจผู้หญิงอย่างเรามากกว่าผู้หญิงด้วยกันหรอกเนาะ อ่ะ ชนกันหน่อย
อุ้ยร้อน ขอบคุณนะคะพี่หนิม พี่หนิมก็สู้ๆนะคะ เดี๋ยวฟางจะตั้งใจทำงานค่ะ
ขอบใจมากนะ แล้วเราก็ไปเคลียร์เรื่องของเราซะล่ะอย่าให้ค้างๆคาๆแบบพี่
ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
สนับสนุนโดย เทสโตฟิตมันฝรั่งแท้ หอมหวาน อร่อยเคลิ้ม love เลย น้ำดื่มคริสตัลจากเสริมสุข
ตัวนี้เนี่ยชื่อป้อม
ตัวนี้นะชื่อปืน
ตัวนี้เป็นสไตลิสต์
ตัวนี้เป็นช่างแต่งหน้า
ตัวนี้เป็นตัวแม่ชื่อป้อม
ตัวนี้เป็นตัวลูกชื่อปืน แล้วหนูล่ะ ชื่ออะไร
ตอบมา
จะมีอะไรที่ดีกว่านี้ หากเรา กับวันเวลากับฟ้าที่เปลี่ยน ของบางอย่างก็เปลี่ยนไป วันเวลา ยิ่งนานเท่าไร ชีวิตก็เปลี่ยนทุกวัน แต่วันเวลาก็แพ้บางอย่าง เพราะบางอย่างไม่เปลี่ยนผัน ใจของเรากับความสัมพันธ์ สิ่งนั้นจะอยู่คงทน วันเวลาที่มันเปลี่ยนไป จะเปลี่ยนชีวิตกับบางหน แต่วันเวลาไม่เคยเปลี่ยนคน ที่มีจิตใจแน่นอน จะมีอะไรที่ดีไปกว่าสายตาของเธอ ที่มีแต่ความเข้าใจเสมอ ให้กับฉัน จะมีอะไรที่ดีกว่านี้ หากเรามีหัวใจให้กัน นานเท่านาน ไม่มีวันที่ฉัน จะเปลี่ยนใจ